โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะแกเปรนะจ๊ะเออแกเปรนะจ๊ะคุณดูมาจัดไปพี่มาเออวันนี้มีโปรนะครับผมนะฝากห้าสิบเก้าบาทพี่นะรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะเออถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นเทนไว้อยู่ใต้คอมเมนต์เตอร์เข้าไปเล่นก็ไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมมาจัดไปพี่มาแบกข้ามบัตรมา ไลน์เนาะสิบหมุนไปพี่มาเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ห้าร้อยบาทมาดีครับอือหือมาดีขออนุญาตบอกเสียงนะจ้า มายังไงจ้าคุณผู้ชมโอ้โห scatter ดอกแรกสวยนะ โอ้โห สวยจัดมาไปต่อพี่มาเออเหอะมาเราจะปานไหมเราจะผ่านไหมนะครับผมคุณผู้ชมครับมา เวลาในเวอร์ตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำเดิงครับผม รับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่หนึ่งบาทสองบาทฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมคุณผู้ชมนะครับ let's go ยังไงจ้าคุณดูโอ้โห นี่มาดี สวยแบบนี้แหละมา จัดไปพี่โอ้โหเก้าบาทมายังไงจ้าวาย นี่ เอาเลื่อนมา แบบนี้แหละมาดีครับเจ็ดสิบห้าบาทมาสวย ยังไงจ้าคุณดู ได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมายังไงยังไงเราต้องสู้ต่อไปนะจ้าคุณดู นี่เอาเลื่อนนะพี่ จัดไปพี่โอ้โหเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับคุณผู้ชมครับ let's go ยังไงจ้าคุณดูโอ้โหเจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับคุณผู้ชมครับมาจัดไปพี่โอ้โหห้าร้อยมายังไงจ้าคุณดู นี่ scatter มา จัดไปโอ้โห มา นี่ scatter สี่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับมา สวยแบบนี้แหละมาจัดไปพี่มายังไงจ้าคุณดูมาดีครับมาหาเลื่อนวะ ได้ไหมจ้าคุณดู ยังไงจ้าโอ้โหมาดีครับเข้ามาดีครับมา นี่ นี่เอาเลื่อนว่ะแบบนี้แหละมา จัดไปพี่เอเต็มจอมาจ้าโอ้โหสวยแบบนี้แหละมาดีครับอือ แบบนี้แหละ เอ เค โอ้โห เอ เค สี่สิบเจ็ด แม่ง นี่ห้าพันนะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะเออถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมสองพัน สามร้อยห้าสิบก่อนนะพี่น้องมาเรียกส่งหมูนะครับผมนะ ไม้สุดท้ายเป็นยังไงครับดูกันหน่อยนะครับผมคุณผู้ชมครับอือหือ โอ้ยคุณผู้ชมครับดูกันเอาไว้นะจ๊ะ เออไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเจ็บคอพี่มา จัดไปพี่มาดีครับอือ ยังไงจ้าคุณดู จัดไปพี่มาไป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 โอ้โห นี่ ยังไงจ้าคุณผู้ชมมา นี่เค ดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมคุณผู้ชมครับมาไปต่อนะครับผม นี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทมา สวยนะครับผมคุณผู้ชมครับมาดีเออเฮ้ยห้าร้อยบาทมายังไงจ้าคุณผู้ชมห้าสิบมา โอเคคุณผู้ชมครับผมนะผมต้องไปรีบทองกันแล้วนะจ๊ะได้กำไรเจ็ดพันนะครับผมนะผมทำงานทั้งวันพี่ไม่ได้เจ็ดพันนะครับผมนะเออ ตอนนี้ผมใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมได้กำไรมา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับผมต้องไปรีบทองกันแล้วนะจ๊ะผมเล่นต่อในผมเป็นคนบ้าแล้วนะจ๊ะเออได้กำไรแล้วก็รีบทองกันเด้อนะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นที่เข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย โอเคนะครับผมนะ